มื้อนี้สาวจันสิพามาเฮ็ดขนมปังเพื่อสุขภาพ เฮ็ดง่ายๆค่ะ ใส่แค่เวลาจ้ะกะเฮ็ดนำกันกับสาวจันไปได้เลยเด้อค่ะเด้อ ใส่ยีสต์หนึ่งช้อนชา แล้วก็ใส่เกลือ ใส่เกลือ หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสี่ค่ะ เสร็จแล้ว ส่วนประกอบที่สำคัญของเฮาก็คือ แป้ง แป้งสี่ถ้วยสี่ถ้วยครึ่งเด้อค่ะเด้อ แป้งสี่ถ้วยครึ่ง เดี๋ยวสิเอาส่วนผสมไอ้ในบักงา ในงาดำนี่สามช้อนโต๊ะ สามช้อนโต๊ะเด้อค่ะเด้อสามช้อนโต๊ะ แล้วค่อยสิบด บดในงาครึ่งหนึ่ง แล้วก็เอาใส่ไปนำแป้งครึ่งหนึ่งให้มันผสมไปกับอยู่ในแป้งนำกับอันอันนี้บ่บดก็ใส่ไปเลยให้มันได้เป็นให้มันได้เป็นกากอาหารค่ะ <laughs> เกาในงาใส่ลงไปในเครื่องบดเนาะค่ะเนาะแป้งใส่น้ำค่ะตักแป้ง เพื่อบ่ให้ไอ้เวลาเฮาบดงานี่ งาเพิ่นสิมีน้ำมันค่ะเพิ่นสิมีน้ำมันแล้วมันสิติดมันสิติดไอ้แนวบดของเฮา แล้วเฮาใส่แป้งลงไปจักหน่อยแล้วมันสิบ่ติดค่ะ น้ำสองถ้วยตวงยีสต์กับเกลือก็ใส่ลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วแป้งของเฮาก็เทลงไปเลยค่ะ ปั่นประมาณสิบนาทีค่ะ ก็เริ่มไปแต่น้ำเบอร์น้อยๆก่อนเนาะจังค่อยสิบ่ได้ แป้งจึงสิบ่ได้ฟงไปทั่ว จับเวลาเนาะค่ะเนาะ สิบนาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าแป้งของเราสิเป็นจังไดค่ะ บ่ให้แป้งเนี่ยติดติดโถ เสร็จแล้วค่ะ เป็นอันว่าเสร็จ จั่งซี้เราสิเฮ็ดให้เบิ่ง เฮายืดมันออกมา ยืดมันออกมามันสิมันสิยืดนะคะมันสิเป็นเป็นป่องบางๆให้เฮาเห็นนะคะมันสิออกมาเป็นป่องมันบางๆมันก็สิบ่ขาดง่าย เฮาก็สิรู้สึกแป้งเฮาได้นะคะ เสร็จแล้วเนาะค่ะเนาะ เสร็จแล้วก็เอามาขึ้นใส่โถจ้า ขึ้นใส่โถก็ บัดเวลาแป้งมันฟูขึ้นมาจ้ะ ฟูขึ้นมามันก็สิฟูขึ้นมารอบนี่เลยค่ะ ปิดไว้ แล้วก็ สิเอาผ้าขาวสะอาดมาคลุม ก็ได้ หรือพี่สิเอาฝาหม้อหรืออันใดก็ได้ เราก็สิใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆหรือสองชั่วโมงก็ก็แล้วแต่บริเวณบริเวณของของครัวที่สิอุ่นหน่อยอุ่นหลายเนาะค่ะเนาะ เอามารออีกเทื่อนึงค่ะ แล้วก็ปิดปาก ขนม แล้วเราก็เอาไปลงเอาไปลงถาด ใส่กระดาษเพราะว่าบางเทื่อ ขนมเฮามันสิพองขึ้นมาเกินถาดแล้วก็บ่อยากให้มันล้นออกข้างๆก็เลยเอา รูปกระดาษนี่มาใส่ให้มันสูงจักหน่อยนะคะ มันพองแล้วหม้องนี้มันสิก้นมันสิเรียบนะคะ คันเฮาบ่ปิดเฮาเปิด เฮาเปิดก้นบ่มิด หรือว่าเฮาหยิบตะเข็บ <laughs> เฮาหยิบตะเข็บแป้งหม้องนี้บ่ดี อั่นก้นขนมปังมันก็สิบ่งามนะคะเนาะ เอ่อบ่ใส่งาดำก็ได้เด้อใส่แนวอื่นก็ได้ ใส่ในบักอือใส่ ไอ้ ธัญพืชแนวอื่นก็ได้ค่ะใส่แฟลกซีดใส่หยังก็ได้ ก็เป็นอันว่า เสร็จเนาะค่ะเนาะ หาผ้าที่สะอาดเนาะค่ะเนาะ เอามาขอมไว้เลือกหม้องในครัวเฮาที่มัน อุ่นๆจักหน่อยอันนี้อันอันนี้เปิดเตาค่ะเปิดเตาเปิดเตาเก็บไว้เพราะช่วงนี้หม้องนี้มันก็สิอุ่นได้จนเขามาเบิ่งอีกว่ามันเป็นจั่งใดแล้วเฮาก็สิได้ใส่ตู้อบเนาะ เราก็ ออกมาจาก เตาแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ใช้เวลาหลายแต่ก็แซ่บค่ะ แซ่บแบบถูกใจเราเนาะ ก็อยากให้เพื่อนๆ พี่ๆ ผู้ใดที่มีเตาอบ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าสิได้ขนมปังที่มีประโยชน์ค่ะ ขนมปังงาดำเพื่อสุขภาพค่ะ แค่นี้เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆค่ะ พ้อกันคลิปหน้า บาย